สวัสดีครับพี่น้องป้องปายท่านผู้ชมสู่คู่สุคนครับ คลิปนี้ครับสไตล์บ่าววุฒิครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งลูกงัวครับที่เป็นโรคลัมปีสกินครับ ตอนนี้ก็กำลังรักษาครับรักษาก็ใกล้สิหายแล้วครับพี่น้อง 90% แล้วครับนี่ครับ รักษามาได้อาทิตย์กว่าๆแล้วครับผม ลูกงัวตัวนี้ สไตล์บ่าววุฒิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคลิปก่อนๆแล้วครับ เป็นมาได้ครับ ที่เข้า2 อาทิตย์แล้วครับ เดี๋ยวสิบอกวิธีการรักษาครับพี่น้อง มีตัวยาครับยากับ2-3อย่างครับพี่น้อง ใช้ยา แก้แพ้ครับแล้วก็ ยาเขียวตาใบพลูครับพี่น้อง เอาให้กินตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงครับพี่น้อง ตอนแลงก็ เอาให้กินแล้วก็เอาเข้าคอก ผสมห้ำให้กินก็ได้พี่น้อง หรือว่าจะใส่กล้วยให้มันกินก็ได้ครับ ส่วนยาแก้แพ้ก็ ให้กิน ควบมันไปกับยาเขียวตาใบพลูเลยครับผม ส่วนตุ่มมันก็ใช้ ยาม่วงครับทาพี่น้อง ตอนนี้ตุ่มมันก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง ลูกงัวตัวนี้ครับ เริ่มตกเกล็ดแล้วครับพี่น้อง มันก็อยากคันเนี่ยพี่น้อง เฮ้ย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  หูอยู่ครับพี่น้องหูอยู่นั่น ถ้าตุ่มใดมันเป็นแผลใหญ่ครับพี่น้อง กันแมลงวันแมลงมาตอมมันก็ ซื้อกาวมาทาก็ได้พี่น้อง กาวสามขีนี่ครับมาปลายใส่ตุ่มที่มันแตกที่ตุ่มที่มันเป็นหนองมันลึกนะครับผม เอากาวมาทาครับมาปลายใส่ ปากแผลของมันครับ แล้วก็ยาม่วงครับทาอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ส่วนในคอกที่นอนมันก็ ฆ่าเชื้อครับพี่น้อง ถ้าเป็นภูมิปัญญา บ้านๆเฮาก็เอาใบสาบเสือพี่น้อง ไปใส่คอกมันครับให้มันนอนครับ ไล่มาลงแมลงครับพี่น้อง หรือว่าใบหญ้าคันช้างบ้านเฮานี่แหละครับใบสาบเสือครับพี่น้อง แล้วก็ปูนขาวครับ ปูนขาวโรย ใส่คอกมันเลยครับพี่น้อง ฆ่าเชื้อครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวซูมมันเบิ่งไกลๆพี่น้อง ตุ่มเริ่มแห้งตกเกล็ดแล้วพี่น้อง ใช้ยาสามัญประจำบ้านเฮานำแล้วก็ ให้หมอมาฉีดยาให้นำครับพี่น้อง ควบกันไปเลยครับงัวตัวนี้ครับ ตอนเป็นที่แรกโอ้เป็นตาย้านครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ตุ่มแห้งแล้วพี่น้อง โรคนี้มันมาจาก แมลงครับพี่น้อง จากเลือกจากหยังครับมา กินงัวโตที่มันเป็นแล้วมากินงัวเฮาเป็นติดครับพี่น้อง ก็ต้องเบิ่งจะดีพี่น้อง เลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นที่แข้งก็ถ้าเป็นตุ่มใหญ่เนี่ยก็ย่างบ่ได้ แข้งบวมพี่น้อง ถ้ารักษาบ่ทันก็ ตายครับงัว ครับวิธีสังเกตเบิ่ง ว่างัวเป็นโรคหรือบ่เป็นก็เบิ่ง ตามผิวหนังของมันครับพี่น้องถ้าเป็นตุ่มน้อยๆอยู่ล่ะผิดสังเกตแล้วครับตุ่มเป็นตุ่มขึ้นมาครับ แล้วก็ ขี้เหลวครับ อุจจาระเหลวครับพี่น้อง น้ำตา ไหลครับน้ำตาย้อยตลอดพี่น้องตื่นเช้ามาสังเกตเบิ่งครับ ถ้าน้ำตามันไหลออกมาแล้วแสดงว่ามันป่วยพี่น้อง เป็นไข้ โรคร้อนในพี่น้องถ้าเป็นคนก็ได้ โรคร้อนในหรือว่าถ้าเป็นคนก็โรคตุ่มอีสุกอีใสครับ อันนี้ก็งัวเป็น นี่ครับตุ่มมันครับ แผลแห้งครับพี่น้องแผลเริ่มแห้งครับ ทายาม่วงด้วยดุพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เนาะครับผมเนาะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเนี่ยด้วยครับผม ติดตามต่อคลิปหน้าครับคลิปนี้พามาเบิ่งลูกงัวครับที่กำลังรักษาโรคลัมปีสกินหายครับ สวัสดีครับ